ทุกสถานที่ชื่อนี้ล้วนมีที่มาครับ ที่ตลาดน้อยแห่งนี้เป็นย่านที่ขายอะไหล่เครื่องยนต์เก่าแห่งแรกของกรุงเทพครับ ซึ่งหลายๆ คนเรียกย่านลักษณะนี้ว่าเซียงกงนั่นเอง บางก็เรียกว่าเชียงกงครับ ส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ย ตอนแรกก็คิดว่าคำว่าเซียงกง แปลว่าอะไหล่หรือแปลว่าเหล็กอะไรทำนองนั้น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ แต่ทำไมเขาจึงเรียกย่านลักษณะนี้ว่าเซียงกง วันนี้ผมมีคำตอบครับ
ตลาดน้อยเป็นย่านที่ขายอะไหล่เครื่องยนต์มือสองมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองในตอนนั้น ทหารญี่ปุ่นว่าจ้างให้ช่างตีเหล็กในย่านตลาดน้อยทำชิ้นส่วนเครื่องเรือและปรับปรุง หรือแยกชิ้นส่วนของเครื่องออกไปจำหน่าย ภายหลังสงครามโลกยุติลง แต่ธุรกิจนี้ยังคงขยายตัวและเติบโตขึ้น จนตลาดน้อยกลายเป็นแหล่งซื้อขายอะไหล่เครื่องยนต์เก่าแห่งแรกของกรุงเทพ ซึ่งร้านค้าขายอะไหล่เหล่านั้น ตั้งอยู่ใกล้ๆบริเวณศาลเจ้าพ่อเซียงกง ถนนทรงวาด เวลาใครที่จะมาซื้ออะไหล่ในย่านนี้ จะเรียกกันว่ามาเซียงกงทำให้คำว่าเซียงกง กลายเป็นคำที่แพร่หลาย และเรียกแทนย่านที่ค้าขายอะไหล่มือสองมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ